สวัสดีค่ะ วันนี้บัวพาทุกท่านมายังวัดจอมสุดาราม หรือเดิมชื่อว่าวัดไพรงามค่ะ เขตดุสิตกรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ ซึ่งวัดนี้ค่ะสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 หรือประมาณพุทธศักราช 2390 ค่ะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยมีอายุถึง 177 ปีค่ะสำหรับประวัติของวัดจะเป็นอย่างไรน่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวไปกราบนมัสการท่านเจ้าวาดค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมก็อยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดจอมสุดารามในเขตดุสิตนะครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับพระอาจารย์ครับผมอยากจะให้พระอาจารย์เล่าถึงประวัติอันเก่าแก่ของวัดแห่งนี้ครับ
เจริญพร วัดจอมสุดารามก็ ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2390 นะ เดิมที ตรงนี้บริเวณนี้ก็เป็น พระตำหนัก ของพระเจ้าราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าดาราวดี ซึ่งเป็น ลูกสาวของเจ้าจอมมันดาน้อย เป็นพระธิดาของเจ้าจอมมันดาน้อย โดย พระเจ้าราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าดาราวดีนี่ท่านก็เป็น ธิดา เจ้าจอมมันดาน้อยกับกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถหรือเจ้าฟ้าบุญมาพระอนุชาของรัชกาลที่หนึ่ง ที่เราท่านทั้งหลายได้ทราบกัน สำหรับพระองค์เจ้า พระเจ้าราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าดาราวดีนี่ท่านก็ มาเสกสมรสกับกรมพระราชวังบวรมหาศักดิ์พลเสก แล้วก็มีพระโอรส พระองค์หนึ่งชื่อพระเจ้าราชวรวงศ์เธอ เจ้าฟ้าอิสรพงศ์ ซึ่งเป็นต้นราชสกุลอิสรศักดิ์ณอยุธยาในปัจจุบัน หลังจากที่ สถานที่แห่งนี้เป็นตำหนักของท่านแล้ว การไปมาหาสู่ณสถานที่แห่งนี้ก็คงจะยากลำบาก สมัยก่อนก็คงจะเดินทางทางเรือ ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เข้ามาทางคลองสามเสนตรงนี้ นานๆทีก็คงจะได้มีโอกาสมาสักครั้งหนึ่งและท่านก็คงเห็นว่าบริเวณนี้ เป็นคุ้งน้ำที่มีความ อุดมสมบูรณ์น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา แล้วก็ไม่ค่อยจะมีวัดอยู่ทางบริเวณนี้ และท่านก็เลยมีความเลื่อมใสศรัทธาในการที่จะ มอบพระตำหนักหรือว่าอุทยานตรงนี้ให้เป็นวัดในพุทธศาสนา โดยตั้งชื่อครั้งแรกก็ ชื่อว่าวัดไพรงาม ตาม บริบทหรือว่าสถานที่ของบริเวณแห่งนี้ ซึ่งมีต้นไม้แม่น้ำลำคลอง สวยสดงดงามสงบร่มเย็น จนกระทั่งว่า ในปี 2442 ซึ่งเป็นรัชสมัยของรัชกาลที่ 5 ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินมาเพื่อที่จะทอดผ้าพระกฐิน ในปีนั้น พระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคมาทาง แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ที่ขึ้นที่คลองสามเสนตรงนี้ ท่านก็เห็นว่าวัดนี้ชื่อว่าวัดไพรงาม ยังไม่เป็นทางการ ชื่อยังไม่เป็นทางการพระองค์ท่านก็ทรงพระราชทานมงคลนาม ว่าวัดจอมสุดาราม ซึ่งแปลว่าวัดลูกสาวของเจ้าจอม เจ้าจอมในที่นี้ก็คือเจ้าจอมบรรดาน้อยที่พวกเราท่านทั้งหลาย ได้ทราบจากอาตมาเกริ่นนำไป วัดที่สร้างมาขนาดนี้ สืบค้นประวัติเจ้าวาดได้ ตั้งแต่รูปที่3มาก็คือตีเสว่าตัวเลขกลมๆก็คือ 2,500 ปัจจุบัน 2,567 รูปที่3ที่4ที่5ที่6ประมาณ67ปี มีเจ้าวาด4รูปนะ เพราะฉะนั้นอีกประมาณ100ปีก็ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีเจ้าวาดแค่2รูป แต่ว่าแสดงว่าประวัติก็น่าสืบ ค้นน่าค้นหา ว่า จะมีรูปไหนที่เป็นเจ้าวาดอยู่ในช่วงนั้นบ้าง สำหรับสถานะของวัดเรา มีท่านให้ความสนใจว่า เมื่อก่อนอาจจะเป็นช่วงที่ กำลังสำรวจ เรื่องเอกสาร หรือว่าเป็นการตกสำรวจอย่างใดอย่างหนึ่ง เนื่องจากว่า ตามธรรมดาถ้าเราไปเห็น ใบสีมา รอบอุโบสถเนี่ยของแต่ละวัดถ้าเป็นวัดราช ก็จะเป็นใบสีมาเดี่ยว นะ แต่ของวัดเรานี่เป็นวัดราชก็จริงแต่ว่าเป็นใบสีมาคู่นะ ซุ้มเสมาที่เราเดินดูจะเป็นใบเสมาคู่ ถ้าใบเสมาคู่ก็คือตามคตินิยมของโบราณก็คือว่าแสดงว่าเป็นวัดหลวง นะแต่ว่าด้วยความที่จะตกสำรวจหรือว่าทางด้านเอกสารทางขาดช่วงไปช่วงใดช่วงหนึ่งไม่รู้ก็เลยทำให้วัดเราอยู่ในสถานะของวัดราช วัดเราเป็นวัดที่ไม่กว้างใหญ่ก่อสร้างอะไรได้ไม่มาก ฉะนั้นเราก็ควรที่จะมาทำสิ่งที่มันมีอยู่ ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยคล้ายๆกับเป็นการบูรณะสิ่งเก่าที่ครูบาอาจารย์ทำเอาไว้ ให้มันเกิดเป็นสิ่งใหม่ใช้ประโยชน์ขึ้นมา ดังที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในปัจจุบันเจริญพร
ครับผมพระอาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดว่าญาติโยมเขามาที่วัดจอมสุดารามเนี่ยนะครับ
เจริญพร
มีสถานที่กี่แห่งยังไงครับที่วัดนี้ที่เขาต้องมากราบสักการะบ้างครับ
เจริญพร สำหรับสถานที่ที่พวกเรา ถ้าเกิดว่ามาที่วัดจอมสุดารามต้องการที่จะ มากราบไหว้สักการะบูชาอันดับแรกเลยก็ จะต้องเป็นพระประธานของแต่ละวัด
ครับ
ถ้าอยู่ที่วัดราชเขาก็เรียกว่าพระประธานประจำโบสถ์หรือประจำอุโบสถ ถ้าเป็นวัดหลวงก็เป็นพระประธานประจำพระอุโบสถ ในวัดจอมสุดารามของวัดเหล่านี้ก็ด้วยความที่เป็นวัดราช อยากจะแนะนำทุกท่านเลยก็สิ่งกราบไหว้สักการะบูชาเป็นองค์แรกก็คือหลวงพ่อพระประธาน หลวงพ่อประธานองค์นี้ ข้างในเนี่ยเมื่อก่อนที่อาตมามาอยู่ที่ตรงนี้ก็มีการถกเถียงกันว่าเป็นพระพุทธรูปโลหะหรือเป็นพระพุทธรูปปูน หรือเป็นพระพุทธรูปอะไร นะก็ได้แต่มีการถกเถียงกันเพราะว่าไม่มีใครทราบประวัติความเป็นมาอย่างแท้จริง ก็เลยปรารภในการที่จะ บูรณะลงรักปิดทองใหม่ อาตมาก็เห็นดีด้วย ก็จึงทำเรื่องถึงกรมศิลปากรเพื่อขออนุญาตบูรณะ แล้วก็สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยภายในปีนั้น ด้วยความที่ความชื้นของหลวงพ่อพระประธาน อยู่ทางด้านหลัง มีความชื้นมีรอยปุ ขึ้นมาเกิดความเสียหาย ช่างเขาก็เลยมาสกัดออกเพื่อที่จะ ก่ออิฐฉาบปูนขึ้นไปใหม่แล้วก็ลงรักปิดทองใหม่ อยู่ในช่วงนั้นปรากฏว่ามันมีความชื้นอยู่ข้างในเยอะช่างเขาก็เลยใช้สว่าน เจาะเข้าไป พอเจาะเข้าไปเท่านั้นแหละปรากฏว่าก็มีผงไม้จันหอม เป็นขี้สว่าน ปืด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 ออกมานะหอมตลบอบอวนทั่วอุโบสถนี่เลยทั่วโรงอุโบสถนี่เลย อาตมาก็ตื่นตาตื่นใจมาก นะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ช่างเขารวบรวมมาถวายอาตมาแล้วอาตมาก็เก็บใส่พระอบเอาไว้ และที่สำคัญประการหนึ่งก็คือเราไปเจอพระบรมสารีริกธาตุอาตมาก็นำไปประดิษฐานเอาไว้ที่กุฏิด้วยเช่นกันเพราะตอนนี้กำลังบูรณะ มณฑปหรือว่าศาลาลายที่จะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุตัวนี้ ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้หลวงพ่อพระประธานองค์นี้ก็เลยอาตมาก็เลยตั้งชื่อให้ใหม่ โดยกราบเรียนหลวงพ่อเจ้าคณะ เขตดุสิตพระเดชพระคุณพระเทพปฏิภาณวาทีวัดสุทัศน์เทพวราราม ท่านก็เห็นดีด้วยในการที่จะ ตั้งชื่อของหลวงพ่อพระประธานองค์นี้ ให้ชื่อว่าหลวงพ่อจันหอมนี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประการแรกของประจำวัดเราเจริญพร
เอาละครับท่านผู้ชมครับแหมวันนี้กำลังสนุกเลยนะครับกับประวัติของวัดและ หลวงพ่อจันหอมแต่วันนี้ครับเวลาหมดเวลาเดี๋ยววันเสาร์หน้าผมรบกวนพระอาจารย์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
โอเคได้เจริญพร
นิมนต์พาไปดูด้านหลังของหลวงพ่อจันหอมแล้วเราไปกราบนมัสการจุดอื่นๆกันต่อไปนะครับ
โอเคสาธุได้ความยินดี
เดี๋ยวพบกันใหม่เสาร์หน้าครับกราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
เจริญพรเจริญพร